สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้เครื่อง ชั่งกระดาษนะครับชั่งน้ำหนักกระดาษนะครับ อันนี้เป็นแบบ Manual นะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีสเกลนะครับ ชั่งได้สูงสุด สองร้อย กรัมต่อตารางเมตรนะครับ อันนี้สเกล แต่ถ้ากระดาษ น้ำหนักมากกว่านี้ก็จะได้ใช้วิธีคูณสองนะครับ อันนี้ดูมาดูวิธีนะครับ วิธีก็ก็จะมี นี่ครับ ตัวที่วัดขนาดกระดาษนะครับ ถ้าเป็นกระดาษบางก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ก็จะมีสองแผ่นนะครับ สองแผ่นประกบกันแล้วก็กรีดรอบแล้วก็เอากระดาษนะครับ เดี๋ยวจะให้ เจ้าหน้าที่เขาตัดให้ดูนะครับ กระดาษตอนนี้ผมจะใช้กระดาษบางก่อนนะครับ อันนี้เป็นกระดาษปอนด์นะครับตัวนี้ก็ลองให้เจ้าหน้าที่เขาตัดให้ดูนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ก่อนครับ ตัวตัวใหญ่เป็นกระดาษบาง ครับวิธี วิธีตัดกระดาษชั่งน้ำหนักนะครับ ก็ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็จะเอาแผ่นแผ่นที่มีเดือยนะครับ แหงนขึ้นแล้วก็กดกระดาษลงนะครับ พยายามให้มันตรงที่สุดนะครับ แล้วเอาแผ่นที่สองนะครับ ประกบนะครับ ประกบ ให้ ประกบอ่าแล้วคัตเตอร์กรีดรอบนะครับ คัตเตอร์กรีด นะครับ ต้องให้ เรียบที่สุดนะครับ ไม่ให้แหว่งให้เกิน เพราะว่ามันจะมีผลกับน้ำหนักกระดาษนะครับ พยายามทำให้มัน เรียบที่สุดนะครับคัตเตอร์คมๆมัน ตัดเสร็จแล้วเราก็เอาแผ่นออกนะครับ ครับ ครับ ตอนนี้เราก่อนที่เราจะใส่เราเรามาดูสเกลก่อนนะครับ ต้องเป็นศูนย์นะครับ นะครับ อันนี้ต้องเป็นศูนย์อ่ะคราวนี้เจ้าหน้าที่เขาจะใส่นะครับ ก็เอาเอาเอาที่เป็นรูนะมาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยปล่อยให้เข็มนิ่งนะครับ เข็มนิ่งแล้วก็มาดูตรงนี้ ดูสเกลนะครับ อันนี้ก็ประมาณ เข็มยังไม่นิ่ง กระดาษนี้ เจ็ดสิบแกรัมนะครับ แต่ว่าตอนนี้เข็มก็ยังไม่นิ่งครับ เพราะว่ามันจะอาจจะโดนลมโดนอะไรในห้องนะครับ ก็ ก็พอดูใกล้เคียงนะครับ เจ็ดสิบแกรัมนะครับ กระดาษที่เราเอามาทดสอบ นะครับ ก็ก็จะมีประมาณเท่านี้ครับ ที่กลไก ชั่งกระดาษก็คือใช้น้ำหนักนะครับ เราตัดกระดาษประมาณเจ็ดคูณเจ็ดซมนะครับ นะครับ สเกลนี้ก็จะวัดได้ถึงสองร้อยแกรมนะครับ อันนี้กระดาษตัวนี้ก็เจ็ดสิบแกรมนะครับ ครับคราวนี้เราจะมาดูกระดาษแข็งนะครับกระดาษที่แข็งอันนี้น่าจะเกินสองร้อยแกรมนะครับ เกินสองร้อยแกรมเราก็ใช้แผ่นแผ่นเหล็กเล็กลงนะครับคือย่อย่อส่วนนะครับ ของเดิม ของเดิมก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ถ้าเราเอาตัวนี้ไปตัด เวลาชั่งน้ำหนักมันจะเกินสเกลนี่ครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเอาย่อส่วนลงครึ่งหนึ่งนะครับแบบนี้ลองให้เจ้าหน้าที่เขา ตัดนะครับก็เหมือนเดิมครับเอาแผ่นที่มีด้าน สลักแหลมๆแงนขึ้นแล้วก็เอาแผ่นอีกอันประกบลงนะครับเพื่อให้รู้ขอบเขตในการตัดนะครับ ล็อกตำแหน่งไว้เดือยสองอันก็เพื่อล็อกตำแหน่งไว้ ครับก็กรีดรอบๆนะครับ แผ่นแผ่นเล็กนี่ใช้กรณีกระดาษหนานะครับคือน้ำหนักมากกว่าสองร้อยแกรมนะครับ กระดาษอันนี้ก็น่าจะประมาณสองร้อยหกสิบนะครับเราก็เอามาทดสอบดูว่า น้ำหนักเข้าไหมนะครับ เสร็จแล้วเราก็แกะแผ่นออกนะครับ แกะแผ่นออก ครับ แล้วก่อนก่อนที่เราจะใส่เราเราก็ต้อง ดู zero ก่อนนะครับต้องเป็นศูนย์ จริงๆถ้าถ้าเป็นเครื่องที่ ดีกว่านี้มันจะมีตัวตัวกล่องบังลมนะครับอันนี้ ประมาณนะครับ อ่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะ ลองแขวนนะครับแขวนดู ถ้าเป็นกระดาษ หนาเนี่ยเราจะชั่งแล้วก็คูณสองนะครับ ตอนนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแกรม กระดาษค่อนข้างหนาเราก็คูณสองนะครับหนึ่งร้อยสามสิบคูณสองก็เท่ากับ สองร้อยหกสิบนะครับอันนี้ก็ตรงนะครับกระดาษนี้คือสองร้อยหกสิบแกรมนะครับ แต่ถ้าเราย่อส่วนก็จะได้หนึ่งร้อยสามสิบนะครับหนึ่งร้อยสามสิบคูณสองก็ ก็ สองร้อยหกสิบครับก็ตรงนะครับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือตัดกระดาษ ครับ นะครับก็คือเครื่องมือวัดกระดาษแบบ Manual นะครับ ครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับหลายท่านนะครับ ในการ ใช้เครื่องมือวัดกระดาษแบบ Manual นะครับ สวัสดีครับ